เสร็จแล้วนะคะ นี่ แทนแทนแทนข้าวขาหมูง่ายๆ สไตล์ยายตะนะคะ พรวดพราดพรืบก็ได้กินแล้ว ผักบรอกโคลีดอง น้ำจิ้มแซ่บๆ กระเทียมดอง มาเด้อ สวัสดีจ้า มาเลยจ้า มาเลยจ้าเพื่อนๆ ยายจะมาขุดเอาผักชี ดูผักชียาย เอารากผักชี วันนี้จะทำเมนู ขาหมู ไม่ ไม่ค่อยได้ทำหรอกขาหมู ไม่ค่อยชอบกิน ไม่ค่อยชอบกินหวาน แต่บางทีนานๆทีเนาะ นึกอยาก แล้วก็แฟนยายไม่กินด้วย แต่พอดีวันนี้ ว่าง ไม่ใช่ว่าว่างลอกร้อยนั่นรอเออคนเขาจะมาดูหลังคาบ้านยาย เขาจะมาดูเฉยๆนะ ทำไอ้นั่นอะเขาเรียกอะไร เขาเรียกอะไร แสงอาทิตย์ พลังแสงอาทิตย์นะ เออ ไฟฟ้านะ อืม ไม่ได้ว่าจะทำหรอก แต่เขามาดู เขามาเสนอราคาอะไรอย่างเงี้ย เออ เขามาดูหลังคาบ้านอะไรอย่างงู้นอย่างงี้เนาะ เออ แฟนยายก็เลย เคยสนใจอยู่แฟนยาย แต่ว่ายายไม่อยากทำ เสียดายตังค์ <laughs> เอากระเทียมมา ก็เลยคิดว่าในระหว่างรอยายก็เลย มาทำข้าวขาหมูดีกว่า ตอนแรกว่าจะต้ม จะต้มกินเฉยๆ กระเทียม โอ้ย น่ะ ว่าจะมาถอนอยู่วันนี้ เดี๋ยวตอนบ่ายๆนี่แหละ หลังจากกินข้าวเสร็จ ปีนี้ถอนช้าเลยกระเทียม จนต้นไอ้นั่นหมดแล้ว ต้นตายหมดแล้ว ไปแล้ว เอาผักอะไรไปกินกับขาหมูล่ะ ใบสวิตชาร์ตดีกว่า จะอร่อยไหม ลองดู ลองดู โอ้ตำกระเทียมพริกไทยรากผักชีนะคะ นี่นะคะ ได้แล้วสามเกลือใหญ่ ใส่น้ำตาลไปหน่อยนึง เอาแบบ อะไรนะเร่งรัดขั้นตอน <laughs> จริงๆอยากจะเคี่ยวน้ำตาลให้มันแดงอะนะเพื่อนๆอันนี้ก็เลยเร่งรัดขั้นตอนเอาไปพร้อมกันเลย เคี่ยวน้ำตาลให้มันไหม้ให้มันแดงๆอะนะ ให้มันหอมๆอย่าตาเอาแบบง่ายๆไม่เหมือนใคร จริงๆขาหมูเข้าไปทอดเนาะ ยายก็มาทอดนี่นี่เลย ยายใช้หม้อแรงดันเอานะคะ นี่ไปผัดไปพร้อมตัวนี้เลย ไม่มีสูตรนะคะ เขาจะทอดให้มันเกรียมเกรียม เกรียม นี่ไง ก็ใส่น้ำลงไป ใส่อันนี้ไปดอกหนึ่ง ดอกอะไรก็ไม่รู้นะ ส่วนอันนี้ปวยกัก ปวยกักอบเชยอันนี้อบเชยน่าจะอันนี้ปวยกักเปล่าไม่รู้ละอันนี้เป็นผงนะคะ เป็นไม้ๆใส่ไปนิดนึงไม่ใส่เยอะหรอก ให้มันได้กลิ่นนิดนิด ทีนี้ก็ปรุงรสเข้าไปนะคะ ซีอิ๊วดำ ฝาเขียว ขาวนิดนึง ให้มันครบไปเลย เดี๋ยวค่อยมาชิมทีหลัง ปิดฝา มันเปื่อยไวๆ ทีนี้เราก็มาทำน้ำจิ้มกัน ในนี้ยายพริก กระเทียมรากผักชีนะคะ แล้วก็ใส่น้ำส้มสายชูลงไป อันนี้ไม่มี กำหนดกฎเกณฑ์นะคะเอ่อตอนยายตำยายใส่ไอ้นั่นไปแล้วนะคะเกลือ ใส่เกลือลงไปแล้ว ทีนี้ก็ใส่น้ำตาลทราย น้ำจิ้มขาหมูมันจะออกรสเปรี้ยวเนาะ เดี๋ยวจะเอาอันนี้ใส่ไปด้วยนิดนึงน้ำจิ้มไก่ น้ำจิ้มไก่ลงไป ไม่มีสูตรนะคะ นี่ เดี๋ยวจะใส่น้ำส้มสายชูอีก ยังไม่เปรี้ยวหรอก นี่ ได้แล้ว น้ำจิ้มขาหมู น้ำจิ้มข้าวขาหมู นี่นะคะ ทีนี้ก็รอแต่ขาหมูอย่างเดียวเลย น้ำจิ้มได้แล้ว กินกับกระเทียมดอง ผักดอง บรอกโคลีดอง แล้วก็สวิตชาร์ด อยากกินอะไรเข้าสวน ดูกันจะเปื่อยหรือเปล่าเนาะ นานแล้ว เปื่อยไม่เปื่อยก็จะกินแล้วเพื่อนๆ หิวข้าวแล้ว เปื่อยไม่เปื่อยก็จะกินแล้ว เดี๋ยวค่อยต้มใหม่ เติมน้ำไม่รู้กี่รอบแล้วนี่ ว้าย ไม่รู้เปื่อยเปล่านะ เดี๋ยวลวกผักก่อน ลวกไปในนี่แหละ อือหือ เดี๋ยวมากินกัน แม่ยายขอเอาหมูไปหั่นก่อนเด้อ ไม่ค่อยเปื่อยเท่าไหร่ หรือว่ายังไง เดี๋ยวไปดูก่อน เสร็จแล้วนะคะ นี่ แทนแทนแทน ข้าวขาหมูง่ายๆ สไตล์ยายตะนะคะ พรวดพลาดพรึบก็ได้กินแล้ว ผักบรอกโคลีดอง น้ำจิ้มแซ่บๆ กระเทียมดอง มาเด้อ อร่อย นานๆกินทีหนึ่ง สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ มากินกัน ว้าย หิวข้าวอีกแล้ว <laughs> มัวแต่รอไอ้คนที่เข้ามา ไอ้นั่น อะไรนะ ทำไฟอะนะ เขาเรียกอะไรนะเพื่อนๆเรียกไม่ถูก แสงอาทิตย์ แสงอาทิตย์ ใส่น้ำมาน้อยจัง ใส่น้ำขาหมูมาน้อยจัง อืม อร่อยอ่ะ เหมือนร้านเลยอ่ะ อืม อยากกินอะไรทำกินเองนะคะเพื่อนๆ มันหวานแฟนยายไม่กิน อากาศหนาววันนี้ ตอนนี้ยี่สิบองศาเนี่ย นั่งอยู่นะ อืม อื้อหือ นึกว่าไม่เปื่อย เปื่อยอยู่ อื้อหือ ไปเติมน้ำมา อืม สวีทชาร์จก็อร่อยเด้อ อืม แมลงวัน การบรอกโคลี ว้ายเนาะไม่อยากเข้าปะ อืม อิ่มละ กินนิดเดียวทำไมอิ่มจัง กินไปนิดเดียวทำไมอิ่มจัง แต่จานก็ใหญ่อยู่นะ อิ่มตอนกินน้ำมั้ง มา เดี๋ยวค่อยกินต่อ อร่อยอยู่นะ ไป บ๊ายบายคิดถึงคิดถึงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายตาด้วยนะคะ กินง่ายอยู่ง่ายสไตล์ยายตาใช้ชีวิตแบบพอเพียง ในต่างแดน ในบ้านนอก <laughs> ในต่างแดนบ้านนอกอือฮะ ปะอยากไหน ปะอยากกินอีก ท้องมันไม่เอา